ก็จริงๆอ่ะ เราผ่านในเส้นของกาญจนาอยู่แล้ว แล้วเรามักจะเห็นโชว์รูมของที่นี่อยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เข้ามาเนี่ยไม่ได้เห็นแค่รถใหม่อย่างเดียว แต่ได้เห็นรถมือสองด้วย แล้วก็ได้เห็นรถที่เป็น Import Car ด้วย แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เลี้ยวเข้ามาเราเจอเลยว่ามีเทสลาดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะอยากจะลองขับรถรุ่นนี้เหมือนกัน ความคิดก่อนขับก็คือจริงๆเราเราก็มีคำถามอยู่แล้วเนาะว่ารถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถมาทดแทนหรือ feeling ในการขับเนี่ยมันจะดีเทียบเท่ากับรถที่เป็นพลังงานแบบน้ำมันหรือเปล่านะคะเป็นเป็นรถแบบน้ำมันหรือเปล่านะคะ หลังจากทดลองขับก็คืออย่างที่บอกเนาะตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะทดแทนกันได้หรือเปล่าหรือ feeling ในการขับมันจะได้หรือเปล่าแต่พอหลังจากการขับแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้เลยหนึ่งคือความรู้สึกความรู้สึกคือพอตั้งแต่ที่นั่งเข้าไปนั่งอะค่ะ ระบบแอร์ระบบทุกอย่างคือการดีไซน์มันรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึก exclusive รู้สึกทันสมัยรู้สึก modern นะคะ ระหว่างในการขับ จะเป็น feel ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยค่ะก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างระวังอยู่แล้วเรื่อง <laughs> ต้องระวังเนาะเวลาเราบางทีเราขับรถอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเสียงเตือนมาให้เราตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเกือบที่จะชนหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาหรือว่าบางทีเราอาจจะก้มไปอ่านเอกสารหรือก้มไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วอกแวกไปสักนิดนึงเนี่ยเราก็สามารถเปิด autopilot ได้นะคะซึ่งแปลว่าตรงนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ทุกวันนี้เราใช้กันอยู่แล้วเนาะแต่เอามาปรับใช้ adjust กับตัวรถ ซึ่งแปลว่านอกจาก feeling นอกจากการดีไซน์อะไรแล้วค่ะเรื่องฟังก์ชันของการใช้งานก็ตอบโจทย์เลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ยังไม่มาทดลองขับนะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาทดลองขับได้ที่นี่เลยค่ะฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแค่คุณเข้ามาที่นี่แล้วก็ติดต่อพนักงานของที่นี่ได้เลยนะคะ คุณจะได้ประสบการณ์พิเศษที่มากกว่าการขับรถจากที่นี่ค่ะ Emperor Auto นะคะก็จริงๆเป็น dealer ที่มีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็บริการหลังการขายนี่ดีมากเลยนะคะพนักงานทุกคนก็ nice การที่คุณเข้ามาแล้วคุณต้องการซื้อรถเนี่ยอย่างที่แฟบอกคุณได้เข้ามาที่นี่ค่ะคุณได้อะไรมากกว่าการที่คุณมาซื้อรถหรือลองขับรถแน่นอนค่ะ